หลังจากเสร็จงานแต่งงานแล้ว หน้าสวยๆแต่งงานลูกสาว หน้าสวยๆไม่อยากล้างเลย แต่ก็ต้องล้างอะนะ ความสวยงามเสร็จแล้วงานแต่งงานลูกสาว ในวันนี้ เสร็จ หมดทั้งงานมั่นงานแต่ง นะคะ แต่ เราก็สวยไม่เลิกนะ กลับบ้านแล้วยังอยากสวยอยู่ แต่ยังไงก็ต้องล้างออก หน้าสวย นะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย ต้องล้างหน้าออก นานๆจะได้สวย แต่ยังไงก็ต้องล้างออกนะคะ บ๊ายบาย เสร็จงานแต่งงานแล้ว ก็ พักผ่อนสิคะ รออะไร จ้ะ บ๊ายบาย ดึกแล้ว นอนเถอะ